ในยุคปัจจุบันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องปกติแล้วกับการสร้างภาพยนตร์ออกมาจากเรื่องจริง เนื่องจากนักแสดงหลายๆคนก็มักอยากจะเลือกรับบทเป็นคนดังในชีวิตจริง หากว่าตัวเองมีโอกาสอยู่เสมอ จนในประวัติศาสตร์ของฮอลลีวูดก็ยังถือว่ามีภาพยนตร์สร้างจากเรื่องจริงแบบนี้ปรากฏออกมาเรื่อยๆแทบทุกปี จนกลายเป็นหมุดหมายของนักแสดงหลายๆคนไปซะแล้วว่าพวกเขาจะมีโอกาสเข้าไปท้าทายฝีมือของตัวเองมากแค่ไหน ฉะนั้นแล้วในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวของนักแสดงที่รับบทเป็นคนดังในชีวิตจริง part ที่ 3 ว่าจะมีคนไหนที่น่าสนใจ และพวกเขาจะแสดงได้เหมือนหรือแปลงโฉมได้เนียนแค่ไหน โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ รามี่มาเลกรับบทเป็นเฟรดดี้เมอร์คิวรีจาก Bohemian Rhapsody ปี 2018 วงควีนถือว่าเป็นวงร็อกจากอังกฤษที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุค 70 ถึง 80 และถ้าพูดชื่อเพลงที่ฮิตที่สุดของวงนี้ยัง We Will Rock You Bohemian Rhapsody หรือ We Are the Champion ออกมา ใครๆก็จะต้องรู้จักมันอย่างแน่นอน เพราะครั้งหนึ่งเคยมีคนตั้งข้อสังเกตขึ้นมา ว่าเพลงพวกนี้มันอาจจะดังพอๆกับเพลง Happy Birthday ด้วยซ้ำ แต่เหนือสิ่งอื่นใดความสำเร็จทั้งหมดนี้ ก็ล้วนมาจากชายที่มีชื่อว่าเฟรดดี้เมอร์คิวรีนักร้องชาวอังกฤษที่รวมพลังกับเพื่อนๆของเขา ช่วยกันพาให้ควีนกลายเป็นวงระดับตำนาน จากการผสมผสานเพลงโอเปร่าลงไปกับร็อกจนวงการเพลงโลกต้องสั่นสะเทือนมาแล้ว เนื่องจากเฟรดดี้มีเสียงร้องกับวิธีการแสดงสดที่ทรงพลังมากๆ ในแบบที่คาดเดาไม่ได้ โชว์ของเขามักจะมีการปลุกเร้าผู้ชม ให้คล้อยตามได้แบบง่ายๆอยู่เสมอ การแสดงในเวทีระดับสนามกีฬาจึงกลายเป็นขนมหวานของควีนไปเลย อีกทั้งภาพลักษณ์ของเฟรดดี้ไม่ว่าจะเป็นหนวดและการแต่งตัวอันเป็นเอกลักษณ์ก็ยังคงตราตรึงในหมู่แฟนๆอยู่ตลอด เพราะนั่นมันคือสิ่งที่ทำให้เขาก้าวไปเป็นไอคอนของกลุ่ม LGBTQ ตามแบบที่เขาเป็นอีกด้วย ในตอนที่ภาพยนตร์ Bohemian Rhapsody กำลังจะมีการประกาศสร้าง บทบาทของเฟรดดี้จึงถือว่าเป็นบทที่ท้าทายสำหรับนักแสดงหลายๆคน ก่อนที่เรมี่มาเล็กจะก้าวเข้ามาคว้าบทนี้ไป พร้อมทั้งฟิตซ้อมอย่างหนักในการเรียนรู้ท่าทางและการแสดงของเฟรดดี้เมอร์คิวรีออกมาให้เหมือนที่สุด เพราะเขานั้นจะต้องเริ่มถ่ายทอดชีวิตของเฟรดดี้ตั้งแต่ทำงานเป็นคนขนกระเป๋าในสนามบิน ช่วงก่อตั้งวงแรกๆ ไล่ไปจนถึงช่วงที่วงประสบความสำเร็จมากที่สุด ในการทำอัลบั้มกับสตูดิโอและออกทัวร์รวมไปถึงจุดที่ดิ่งลงไปหนักที่สุด เมื่อเฟรดดี้เมอร์คิวรีได้รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ HIV มาแล้ว การแสดงของเรมี่มาเล็กจึงถูกถ่ายทอดออกมาในหลายมิติมากๆ และเขาจะต้องคงคุณภาพการแสดงไปเรื่อยๆ รวมถึงทุ่มเทแสดงการ performance บนเวทีที่ต้องดุดันหนักแน่นอยู่ตลอดเวลา นี่จึงส่งผลให้ชื่อของเขาถูกเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ก่อนที่เขาจะคว้ามันมาได้ในท้ายที่สุด กลายเป็นหมุดหมายสำคัญในชีวิตของนักแสดงคนนี้ ที่มาพร้อมกับการคารวะนักร้องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ที่ชื่อว่าเฟรดดี้เมอร์คิวรีไปแบบสมศักดิ์ศรีมากๆ
You're the love of my life.
จิมแคร์รีรับบทเป็นแอนดี้คอฟแมนจาก Man on the Moon ปี 1999 ในช่วงยุค 70-80 ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวตลกอย่างแอนดี้คอฟแมนได้รับความนิยมสุดๆ เพราะเขาคือนักแสดงตลกที่พยายามจะไม่นิยามตัวเองว่าเป็นนักแสดงตลก แต่เขากลับนิยามตัวเองว่าเป็นนักร้องและนักเต้นที่จะมามอบความบันเทิงให้กับผู้ชม โดยวิธีตามแบบฉบับของตัวเอง โดยเขาจะเป็นบิดาแห่งการล้อเลียนและการอำซึ่งถือว่าเป็นวิธีการแสดงตลกที่ส่งอิทธิพลมาถึงคนรุ่นหลังได้ดีและชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการยกเรื่องของคนอื่นมาอำ การแสดงเลียนแบบคนดัง รวมไปถึงการแสดงหลายๆอย่างที่เต็มไปด้วยความคาดเดาไม่ได้ กระทั่งแม้แอนดี้เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งในวัยเพียง 35 ปี หลายๆ คนก็ยังเชื่อว่าแอนดี้แค่อำเท่านั้นเลยด้วยซ้ำ เพราะตลอดชีวิตของเขา มันจะเต็มไปด้วยการแสดงที่มีแต่การกุเรื่องขึ้นมาแทบทั้งสิ้น วงร็อกชื่อดังอย่าง REM จึงแต่งเพลง Man on the Moon ให้กับเขาซะเลย ซึ่งมันก็ได้กลายมาเป็นชื่อภาพยนตร์ชีวประวัติของเขาในทันที และคนที่จะมารับบทเป็นแอนดี้ในยุคนั้น ก็คงจะไม่มีใครเหมาะไปกว่าชายที่มีชื่อว่าจิมแคร์รีอีกแล้ว แน่นอนว่าแม้หน้าตาของจิมแคร์รีจะไม่ได้เหมือนกับแอนดี้สักนิดเลยก็ตาม แต่ตัวตนและการแสดงของเขาต่างหากที่สามารถถ่ายทอดวีรกรรมทั้งหมดในชีวิตของแอนดี้คอฟแมนออกมาได้แนบเนียนหมดจด ไม่ว่าจะเป็นวีรกรรมการแกล้งอำผู้ชมว่าตัวเองแกล้งคนแก่คนหนึ่งจนหัวใจวาย ก่อนจะปลุกให้คนแก่คนนั้นฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง Man on the Moon ในปี 1999 จึงถือว่าเป็นงาน masterpiece ของจิมแคร์รีและเป็นการสดุดีให้กับดาวตลกอย่างแอนดี้คอฟแมนที่ในทุกวันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ตายลงไปจริงๆก็ได้ หากการตายเมื่อหลายสิบกว่าปีก่อน มันจะยังคงเป็นแค่การอำตามแผนของเขาเท่านั้น
Hello, I am Andy.
มิเชล วิลเลียมส์ รับบทเป็นมาริลีน มอนโร จาก My Week with Marilyn ปี 2011 มาริลีน มอนโร เป็นนักแสดง นักร้อง นางแบบชาวอเมริกัน ที่มีชื่อเสียงมากๆ ในยุค 50-60 จากความเป็น sexy star แห่งยุคสมัยของเธอ ทั้งภาพลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆ อย่างการไว้ผมบลอนด์ไฟเล็กๆ บนใบหน้า และการแต่งตัวที่เซ็กซี่ ตามแบบนิยมในยุคนั้น เธอจึงกลายไปเป็น sex symbol ที่ได้รับการยอมรับแบบเอกฉันท์อีกทั้งเธอก็ยังมีผลงานเพลงและภาพยนตร์ที่โด่งดังชนิดที่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม งานศิลปะทุกๆแขนงในยุคนี้ ก็จะยังคงได้รับอิทธิพล และแรงบันดาลใจมาจากสิ่งที่มาริลีนทำเอาไว้เสมอ แค่นั้นยังไม่พอ เรื่องราวนอกจอของเธอ ก็ยังเต็มไปด้วยข่าวที่เป็นตำนานแทบทั้งสิ้น กระทั่งมาริลีน มอนโรได้เสียชีวิตไปแบบกระทันหันสุดๆ ในปี 1962 ทิ้งให้ภาพจำวัยสาวของตัวเอง กลายมาเป็นตำนานที่ทุกคนจะไม่มีวันลืมลงไปแน่นอน ภาพยนตร์อย่าง My Week with Marilyn ซึ่งได้มิเชล วิลเลียมส์ที่ว่ากันว่ามีใบหน้าคล้ายคลึงกับมาริลีนมากๆมารับบท จึงได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ เพราะมิเชล วิลเลียมส์ถือว่าเป็นนักแสดงที่กำลังมาแรงในยุคนั้น จากฝีมือและความสวยที่โดดเด่น อีกทั้งเธอยังใช้เวลาบนจอภาพยนตร์เนรมิตตัวเองให้กลายเป็นมาริลีนได้แบบแนบเนียนสุดๆ แม้ว่าภาพยนตร์จะเล่าเรื่องราวของโคลินคลาร์กชายหนุ่มที่โชคดี ได้มีโอกาสเข้าไปทำความรู้จักกับมาริลีนเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น ซึ่งตัวมิเชลวิลเลียมส์ก็ทำได้ดีมากๆ แม้ว่าภาพยนตร์จะไม่ได้เล่าเรื่องปูพรมชีวิตของมาริลีนตั้งแต่วัยเด็กก็ตาม แต่เธอก็สามารถสวมบทบาทได้อย่างน่าพอใจ ก่อนที่ในปี 2022 ที่ผ่านมานี้ จะมีภาพยนตร์เรื่องบลอนด์ที่ได้อานาเดออามัสมารับบทเป็นมาริลีนเหมือนกัน แต่กระแสก็ยังไม่อาจที่จะแรงพอ และน่าจดจำเท่ากับ My Week with Marilyn ที่เข้าฉายไปก่อนมามากกว่า 10 ปีเข้าไปแล้ว
When love goes wrong, nothing goes right.
คริสเตียนเบล รับบทเป็นเคนไมล์จาก Ford v Ferrari ปี 2019 ในยุค 60 ถือว่าเป็นยุคที่สองค่ายอุตสาหกรรมยานยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างฟอร์ดและเฟอร์รารี่ทำการขับเคี่ยวกันมาอย่างหนักมากๆ จากการแย่งชิงความเป็นหนึ่งในฐานะเจ้าแห่งยานยนต์ โดยมีสนามแข่งรถสุดโหดอย่างเลอมอนส์ซึ่งทำการแข่งขันแบบ 24 ชั่วโมงเป็นบททดสอบ ที่จะท้าทายว่ารถของค่ายไหนกันแน่ที่ดีที่สุดในศตวรรษนี้ โดยภาพยนตร์จะโฟกัสไปที่เรื่องราวของฟอร์ดซะเป็นส่วนใหญ่ ผ่านนักแข่งที่เคยคว้าชัยในสนามแห่งนี้มาแล้วอย่างแคโรเชลบีที่ทำงานให้กับฟอร์ดรวมไปถึงการปรากฏตัวของฟอร์ดเฮนรี่ที่ 2 แต่เหนือสิ่งอื่นใด พระเอกตัวจริงของเรื่องก็คงจะหนีไม่พ้นเคนไมล์ที่รับบทโดยคริสเตียนเบลอย่างแน่นอน เพราะนี่คือวิศวกรและนักแข่งรถชาวอังกฤษที่มีพรสวรรค์สูงมากๆในช่วงเวลานั้น แม้ว่าภาพลักษณ์ของเขาจะดูเหมือนช่างซ่อมรถที่วันๆหมกมุ่นอยู่แต่ในอู่ จนตัวนั้นมีแต่คราบน้ำมันเครื่องก็ตาม แต่แท้จริงแล้วเคนก็กลับเป็นนักแข่งมือดีระดับอัจฉริยะที่หาตัวจับได้ยากมากๆ อีกทั้งผลงานของเขาในเลอมอนส์ก็ยังชัดเจนเลยว่าเขาคือนักแข่งที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแบบตัวจริงเสียงจริง แม้ว่าในตอนนั้นเคนจะถูกด้อยค่าจากค่ายฟอร์ดที่เขาทำงานให้ แต่ทุกคนในยุคนี้ก็ได้ตาสว่างไปแล้ว ว่าเคนคือนักแข่งที่เก่งที่สุดในปีนั้น และเป็นผู้ชนะตัวจริงเสียงจริง ซึ่งการเข้ามารับบทโดยนักแสดงชาวอังกฤษ ผู้บ้าคลั่งในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบคริสเตียนเบลก็แทบจะการันตีได้เลยว่าตัวตนของเคนไมล์จะถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมจริงมากแค่ไหน เพราะเบลนั้นได้ลงทุนลดน้ำหนักตัวเองลงมาอีกครั้ง และจมอยู่กับการซ่อมรถอย่างหนัก จนเขาแปรสภาพไปเป็นช่างในอู่เก่าๆ ที่ตัวมีแต่คราบน้ำมันเครื่องอย่างสมบูรณ์ตามแบบที่เคนไมล์เป็น อีกทั้งการแสดงของเขาก็ยังคงอยู่ในมาตรฐานที่ดี พอที่จะทำให้เรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์ของการแข่งรถและเทคโนโลยียานยนต์ครั้งนี้ ออกมาดุเดือดสมการรอคอยของผู้ชมมากๆ
You promised me the drive. Not the win.
เบน คิงส์ลีย์ รับบทเป็น มหาตมะคานธี จากคานธี ปี 1982 มหาตมะคานธี เป็นผู้นำและนักการเมืองที่มีชื่อเสียงชาวอินเดียและศาสนาฮินดู ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงคศ 1869 ถึงคศ 1948 และเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลของอินเดียและโลกในช่วงเวลาหนึ่ง เพราะเขาคือบุคคลที่เป็นแกนนำการเคลื่อนไหวเรียกร้องอิสรภาพของอินเดีย จากการเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักร โดยใช้วิธีอหิงสาหรือการประท้วงแบบสันติ ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของการประท้วงที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกในเวลาต่อมา มหาตมะคานธีจึงถือว่าเป็นบุคคลที่มีผลต่อช่วงเวลาสำคัญของอินเดียมากๆ ในการแยกตัวมาจากสหราชอาณาจักร และหลายๆ คนก็คงจะจดจำกับวีรกรรมหลายๆอย่างของเขาได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการประท้วงโดยการอดอาหาร เพื่อยุติการเจรจาที่เต็มไปด้วยความรุนแรง หรือจะเป็นเหตุการณ์ช่วงสุดท้ายในชีวิตของเขา ที่ตัวคานธีถูกลอบสังหารในขณะที่กำลังเดินทางไปสวดมนต์ในเย็นวันหนึ่ง หลาย ๆ เรื่องราวมันจึงยืนยันได้เป็นอย่างดี ว่าชีวิตของเขามันเต็มไปด้วยอิทธิพล และแรงบันดาลใจที่ทรงพลังมากขนาดไหน ภาพยนตร์เรื่องคานธีที่ได้นักแสดงชาวอังกฤษอย่างเบนคิงส์ลีย์เข้ามารับบท จึงถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยในช่วงที่ออกฉาย เนื่องจากแค่ภาพแรกที่ผู้ชมได้เห็น หลาย ๆ คนก็แทบจะตกตะลึงกับความเหมือนของเบนคิงส์ลีย์กับคานธีที่ถือว่าเหมือนแบบถอดแบบกันมาเลย อีกทั้งการแสดงของเบนคิงส์ลีย์ก็ยังอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม ตั้งแต่ที่เขาเริ่มแสดงมาอยู่แล้ว การถ่ายทอดความเป็นมหาตมะคานธีจึงออกมาสมบูรณ์แบบมากๆ เท่าที่ภาพยนตร์จะนำเสนอได้ นี่จึงเป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ที่ทรงคุณค่ามากที่สุดสำหรับคนรุ่นหลัง ที่อยากจะศึกษาชีวประวัติของชายคนนี้ให้ถ่องแท้ และเข้าใจถึงความเป็นตัวตนของเขา
That is how you eat mooli. I'm not sure that I want to be remembered that way.
เจมี่ ฟ็อกซ์รับบทเป็นเรย์ ชาลส์จากเรย์ ปี 2004 เพลงแนว Rhythm and Blues ถือว่าเป็นแนวเพลงที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ สำหรับกลุ่มคนแอฟริกันอเมริกัน รวมไปถึงคนรักดนตรีในอเมริกา โดยหากจะพูดถึงนักดนตรีที่ทรงอิทธิพลมากที่สุด และสามารถทำให้เพลงแนวนี้ครองตลาดมาได้อย่างยาวนาน ชื่อของเรย์ ชาลส์ก็จะต้องเป็นชื่อที่ผู้คนนึกถึงแน่นอน โดยเรย์ ชาลส์นั้นจะเป็นนักดนตรีที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปีคศ 1930 ถึงคศ 2004 แต่กว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักดนตรีที่ได้รับการยอมรับขนาดนี้ ตัวเขาเองก็ต้องต่อสู้กับการถูกเหยียดหยามสีผิวที่รุนแรงในอดีต รวมไปถึงปมด้อยที่หลายๆ คนมักจะเอามาล้อเลียนเขาอย่างเรื่องความพิการ เนื่องจากเรย์ชาลส์ตาบอดมาตั้งแต่ 7 ขวบจากโรคต้อหิน แถมน้องชายของเขาก็ยังเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควร เขาต้องผ่านช่วงที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต อย่างการเร่ร่อนเล่นดนตรีไปเรื่อยๆ และค่อยๆก้าวเข้ามามีบทบาทในการบันทึกเพลงแบบจริงจังในห้องอัด เพื่อก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในยุคสมัยของตัวเอง โดยภาพยนตร์เรื่องเรย์ที่ได้เจมี่ ฟ็อกซ์เข้ามารับบทเป็นเรย์ชาลส์ก็จะถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดของนักดนตรีคนนี้ออกมาตั้งแต่เด็กยันโต และเก็บรายละเอียดความดราม่าและความรุ่งโรจน์ทั้งหมดเอาไว้ เพื่อระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของนักดนตรีคนนี้ ว่าเขาส่งอิทธิพลต่อวงการดนตรีมากแค่ไหน แต่เหนือสิ่งอื่นใดการเข้ามารับบทเรย์ชาลส์ของเจมี่ฟ็อกซ์ก็ถือว่าท้าทายตัวเขาไม่น้อยเลย เพราะนอกจากจะต้องเก็บรายละเอียดของชีวิตเรย์ชาลส์ให้ครบแล้ว เจมี่ฟ็อกซ์จะต้องทำการแสดงเป็นคนตาบอดให้แนบเนียนมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ แถมยังต้องเรียนร้องเพลง และเล่นเปียโนตามแบบที่เรย์ชาลส์ทำได้ให้ออกมาดีที่สุดอีกด้วย การแสดงของเขาจึงได้รับการยอมรับในแง่บวกมากๆ ไม่แพ้กับหน้าตาและท่าทางของเขาที่คล้ายกับเรย์ชาลส์ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เรย์จากปี 2004 กลายเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับดนตรีที่แฟนๆของเรย์ชาลส์ควรจะหามาชมสักครั้งหนึ่งจริงๆ
When I'm in need, yeah, she's a kind of.
วิลสมิธรับบทเป็นริชาร์ดวิลเลียมส์จาก King Richard ปี 2021 หากจะพูดถึงนักกีฬาหญิงในวงการเทนนิสที่โดดเด่นและยอดเยี่ยมตลอดกาลชื่อของสองพี่น้องวีนัสและเซเรนาวิลเลียมส์ก็คงจะเป็นชื่อที่ใครหลายๆคนนึกถึงเป็นอันดับแรกแน่ๆ เพราะทั้งสองคือสองนักกีฬาลูกสกลาที่สามารถรักษาฟอร์มอันยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ระดับโลกได้นานมากๆ แถมยังมีภาพลักษณ์ทั้งในและนอกสนามที่น่าจดจำสำหรับแฟนๆอยู่เสมอ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเบื้องหลังความสำเร็จของทั้งสองนั้นก็ล้วนมาจากพ่อที่มีชื่อว่าริชาร์ดวิลเลียมส์ซึ่งมีบทบาทอย่างมากในการผลักดันลูกๆทั้งสองให้ไปถึงฝั่งฝันให้ได้ เขาจึงกลายเป็นชายที่มีอิทธิพลต่อวงการเทนนิสคนหนึ่ง ซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวในตำนานที่นักแสดงแถวหน้าของวงการอย่างวิลสมิธจะต้องเข้ามารับบทบาทและถ่ายทอดออกมาอย่างสมศักดิ์ศรีให้ได้ แม้ว่ามันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของดราม่าที่แทบจะพลิกชีวิตของเขาในช่วงเวลาสั้นๆ แต่สร้างบาดแผลตราตรึงให้กับอาชีพการแสดงของเขาไปแบบตลอดกาล โดยในภาพยนตร์วิลสมิธต้องเข้ามาถ่ายทอดชีวิตของริชาร์ดวิลเลียมส์และลูกๆที่ในอดีตต้องใช้ชีวิตอยู่ในย่านคอมสตัน แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นย่านที่อันตรายมากๆย่านหนึ่ง ตัวเขาที่ทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยกะดึก จึงหวังที่จะช่วยให้ลูกๆได้ย้ายออกไปจากย่านสุดอันตรายนี้สักที และกีฬาเทนนิสก็เป็นความหวังเดียวที่จะทำให้ทั้งสามสามารถทำแบบนั้นได้ เพราะมันคือสิ่งที่สองพี่น้องวิลเลียมสนใจ และดูเหมือนว่าพวกเธอจะมีพรสวรรค์ที่เหนือชั้นเกินกว่าใครซะด้วย แต่การที่จะก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในวงการ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะริชาร์ดวิลเลียมส์ได้วางแผนฝึกฝนให้กับลูกๆทั้งสอง ด้วยกลยุทธ์ที่เหนือชั้น และเต็มไปด้วยความเหนื่อยยากที่จะทำให้สามพ่อลูกต้องพบกับอุปสรรคสุดหินที่พวกเขาจะต้องผ่านไปให้ได้ ซึ่งก็แน่นอนว่าด้วยประสบการณ์ของวิลสมิธที่ผ่านงานภาพยนตร์มานักต่อนักตัวเขาก็สามารถถ่ายทอดและตีความตัวตนของริชาร์ดวิลเลียมส์ออกมาได้ดีมากๆ จนชื่อของเขาได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ก่อนที่จะเป็นวิลสมิธนี่แหละที่สามารถขึ้นไปคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ แต่ใครจะไปคิดว่าจะมีดราม่ามาตัดหน้าช่วงเวลาน่ายินดีนี้ไปแบบขโมยซีน เพราะจู่ๆในช่วงเวลาหนึ่งของเวทีประกาศรางวัลหนึ่งในเพื่อนรักของวิลสมิธอย่างคริสร็อกก็ดันเล่นมุกล้อเลียนเจด้าพิงเกตสมิธภรรยาของวิลสมิธกลางเวที จนตัววิลสมิธสติหลุดขึ้นไปตบหน้าคริสส่งผลให้ข่าวคราวนี้โด่งดังจนกลบกระแสของภาพยนตร์และรางวัลที่วิลเพิ่งได้รับมาทันที นี่จึงถือว่าเป็นเรื่องราวตำนานซ้อนตำนานที่เต็มไปด้วยดราม่าแบบของจริง กับการเข้ามารับบทริชาร์ดวิลเลียมส์ของวิลสมิธเพราะเขาคงจะไม่มีวันลืมช่วงเวลาใน part นี้ของชีวิตลงไปแน่นอน
If you don't have no respect for yourself right now, you will never have none.
มาโก้ รอบบี้รับบทเป็นทอนยา ฮาร์ดิงจากไอทอนยาปี 2017 ในช่วง 10 ปีหลังมานี้ การจะบอกว่านักแสดงสาวชาวออสเตรเลีย อย่างมาโก้ รอบบี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงแถวหน้าในวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่ เพราะบทบาทหลายๆบทของเธอที่ปรากฏออกมาในแต่ละปี มันล้วนโดดเด่น และแทบจะอยู่กลางไฟสปอตไลท์ของวงการมาตลอด การเข้ามารับบทเป็นทอนยา ฮาร์ดิงนักสเก็ตน้ำแข็งระดับโลก ซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกจารึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาอเมริกัน จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายไม่น้อยเลย เนื่องจากในปี 1991 คือช่วงเวลาทองของทอนย่าในตอนนั้นอย่างแท้จริง หลังจากถูกแม่แท้ๆเคี่ยวกรำให้ฝึกกีฬาชนิดนี้มาตั้งแต่เด็ก จนแทบจะสูญเสียชีวิตในหลาย ๆ แง่มุมไป โดยทอนย่าจะเป็นผู้หญิงอเมริกันคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถทำท่า Triple Axel หรือท่าสุดโหดในวงการอย่างการกระโดดหมุนตัวกลางอากาศ 3 รอบระหว่างการแสดงอยู่ ซึ่งนี่เป็นท่าที่นักฟิกเกอร์สเก็ตหญิงน้อยคนนักที่จะสามารถทำได้ โดยหากนับสถิติในช่วงเวลาหนึ่งจากกีฬาประเภทนี้ ทั่วทั้งโลกณปัจจุบัน จะมีนักกีฬาหญิงเพียง 9 คนเท่านั้น ที่สามารถทำท่าดังกล่าวได้ในการแข่งขันจริง ไม่ใช่การฝึกซ้อม ซึ่งความกดดันนั้นแตกต่างกันแบบคนละโลก อีกทั้งทอนย่าก็ยังเป็นหนึ่งในนักกีฬาอีกคนที่ทรงอิทธิพลมากๆ ในยุค 90 จากความขบถหลาย ๆ อย่างของเธอ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกที่แตกต่าง รวมไปถึงการใช้เพลงในการแข่งขัน เนื่องจากเธอมักจะเลือกเพลงฮาร์ดคอร์มาเปิดอยู่เสมอๆ ทั้งๆที่นักกีฬาคนอื่น ๆ ในกีฬาประเภทนี้ มักจะเลือกเพลงคลาสสิกช้า ๆ ตามธรรมเนียมเดิม แต่ช่วงเวลาทองของเธอ มันก็ดูเหมือนว่าจะสั้นเหลือเกิน เพราะหลังจากนั้นเธอก็ดันฟอร์มตก จนถูกแนนซี่เคอริแกนนักกีฬาร่วมชาติมาแย่งความโดดเด่นทุกอย่างไปจนหมด กระทั่งความดราม่าระหว่างทั้งสอง ก็ก่อตัวหนักขึ้นไปเรื่อยๆ ก่อนที่บทสรุปจะไปจบที่คดีความครั้งใหญ่ อย่างการที่แนนซี่ถูกชายนิรนามบุกเข้ามาทำร้ายร่างกาย โดยการใช้อาวุธฟาดเข้าไปที่ขา ส่งผลให้อาชีพนักกีฬาของทอนยาซึ่งกลายไปเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งแทบจะจบลงไปทันที และก็แน่นอนว่าภาพยนตร์ก็แทบจะเล่าเรื่องราวมหากาพย์ครั้งนี้เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว อีกทั้งการแสดงของมาโก้ รอบบี้ที่แพ้คู่มากับอลิสันเจนนี่ในการเข้ามารับบทแม่ของทอนยา ก็เรียกได้ว่ามหัศจรรย์มากๆ เนื่องจากตัวมาโกสามารถเก็บรายละเอียดของชีวิตทอนยาฮาร์ดิ้งได้ละเอียดยิบแทบจะทุกเม็ดและหลายๆคนก็คงจะไม่ลืมฉากท่า Triple Axel ในตำนานของภาพยนตร์แน่นอน เพราะนี่คือฉากที่พีคและตราตรึงที่สุดเท่าที่มาโกจะสามารถถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นได้แล้ว นี่จึงเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ตัวมาโก รอบบี้สามารถแสดงฟอร์มสุดพีคออกมาได้ ไม่ต่างจากทอนยาฮาร์ดิ้งในยุค 90 เลยแม้แต่นิด
Fuck 'em, I'm skating better than ever.
แดเนียล เดลูอิส รับบทเป็นอับราฮัม ลินคอล์นจากลินคอล์นปี 2012 แน่นอนว่าสำหรับแดเนียล เดลูอิสนักแสดงที่ขึ้นชื่อว่าเก่งกาจในการแสดงแบบ method มากที่สุดคนหนึ่งในยุคช่วงชีวิตการแสดงส่วนใหญ่ของเขาก็มักจะวนเวียนอยู่กับการรับบทเป็นคนดังในประวัติศาสตร์ตามยุคต่างๆอยู่ตลอดเนื่องจากบทบาทเหล่านั้นมันมักที่จะท้าทายการแสดงของเขาที่ไม่เคยจะธรรมดาอยู่แล้วการเข้ามารับบทเป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างอับราฮัม ลินคอล์นที่มีประวัติขึ้นหิ้งในระดับตำนานครั้งนี้จึงท้าทายไม่น้อยเลยแม้ว่ามันจะอยู่ในการควบคุมของผู้กำกับมือดีอย่างสตีเวน สปิลเบิร์กก็ตาม โดยอับราฮัม ลินคอล์นจะเป็นทนายความและรัฐบุรุษชาวอเมริกันผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 16 ของอเมริกาในช่วงปีค.ศ. 1861 ถึงค.ศ. 1865 หรือเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเขาคือบุคคลในประวัติศาสตร์ของประเทศที่มีอิทธิพลต่อคนรุ่นหลังเป็นอย่างมากทั้งรูปลักษณ์ที่ใครเห็นก็ต้องสะดุดตาเป็นครั้งแรกอย่างรูปร่างที่ผอมและเครายาวเฟื้อยอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องที่ทำให้ผู้คนจดจำชายคนนี้ก็คงจะเป็นบทบาทต่างๆในตอนที่ดำรงตำแหน่งอยู่ทั้งการเลิกทาสและปัญหาสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ที่ส่งผลต่อประวัติศาสตร์ของประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกประเทศนี้ลินคอล์นจึงเป็นบุคคลที่กลายเป็นหนึ่งในสี่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ใบหน้าของเขาได้รับการสลักไว้ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติเขารัชมอร์และก็แน่นอนว่าการเข้ามารับบทบาทนี้ของแดเนียล เดลูอิสก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับนักแสดงคนนี้เลยแม้แต่นิดแต่ความท้าทายก็ขึ้นชื่อว่าเป็นขนมหวานสำหรับเขาอยู่แล้วเพราะนอกจากการเมคอัพและรูปร่างที่เขายอมลงทุนเปลี่ยนแปลงจนแทบจะเหมือนแบบ 100% แดเนียล เดลูอิสก็ยังลงทุนเปลี่ยนสำเนียงให้กลายเป็นแบบอังกฤษอเมริกันโบราณและคงสภาพของอารมณ์ไว้ตลอดการถ่ายทำจนนักแสดงหลายๆคนในกองถ่ายต้องขนลุกกับสิ่งที่เขาทำมาแล้วเพราะสำหรับแดเนียล เดลูอิสการที่จะเข้าถึงบทบาทให้ได้แนบเนียนแบบหมดจดเขาก็แทบจะทุ่มเทร่างกายและจิตวิญญาณลงไปแบบหมดหน้าตักถึงขนาดที่ว่ามันอาจจะส่งผลต่อร่างกายและจิตใจในอนาคตนักแสดงคนนี้ก็ยอมทำนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาสามารถพาบทบาทนี้ก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลออสการ์ตัวที่ 3 ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายในอาชีพการแสดงของเขาไปได้สำเร็จเนื่องจากในตอนนี้แดเนียล เดลูอิสก็ได้ retire จากวงการไปแล้วเพื่อหวังจะใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายให้เต็มที่หลังจากทุ่มเทกับการแสดงมานานหลายสิบปี
You're an engineer. You must know Euclid's axioms and common notions.
ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอ รับบทเป็น ฮาวเวิร์ด ฮิลส์ จาก The Aviator ปี 2004 การเข้ามารับบทเป็นมหาเศรษฐีเพลย์บอยในตำนาน อย่างฮาวเวิร์ด ฮิลส์ของลีโอนาร์โด ดิแคปริโอถือว่าเป็นบทที่ท้าทายมากๆ เพราะนี่คือบุคคลที่ทรงอิทธิพลในยุคสมัยหนึ่ง และกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละครที่โด่งดังที่สุดในยุคสมัยนี้ อย่างโทนี่ สตาร์คหรือไอรอนแมนซึ่งบรรณาธิการผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างสแตนลีย์ก็ออกมายืนยันเองเลยว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮาวเวิร์ด ฮิลส์แบบเต็มๆในการสร้างตัวละครมหาเศรษฐีเพลย์บอยผู้ฉลาดปราดเปรื่องและมากไปด้วยเสน่ห์คนนี้ขึ้นมาโดยฮาวเวิร์ด ฮิลส์จะเป็นนักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวอเมริกันที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1905 ถึงปี 1973 และมีบทบาทต่อสังคมในช่วงเวลานั้น เขาร่ำรวยมาจากการทำธุรกิจมหาชนหลายๆอย่าง เช่นโรงแรม คาสิโน บริษัทภาพยนตร์ โรงขุดเจาะน้ำมัน บริษัทการบิน ส่วนเรื่องความฉลาด เขาก็แทบจะเป็นบุคคลที่โดดเด่นเป็นอันดับต้นๆในยุคนั้น เพราะเขาสามารถประดิษฐ์และดัดแปลงวิทยุได้สำเร็จตั้งแต่อายุ 11 ปี และยังประดิษฐ์คิดค้นเครื่องขุดเจาะน้ำมัน รวมไปถึงประดิษฐ์จักรยานยนต์สำเร็จเมื่ออายุ 13 ปี ก่อนจะหันเหไปเป็นนักบิน ตามแบบที่ตัวเองสนใจในช่วงอายุ 21 ปี ซึ่งถือว่าเป็นช่วงอายุที่น้อยมากๆในยุคสมัยนั้นสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จก้าวกระโดดแบบนี้ อีกทั้งเขายังก้าวเข้าไปมีบทบาทในการเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ในฮอลลีวูดจนมีผลงานดังๆออกมาหลายเรื่องอีกด้วย อย่างเช่น Hell's Angels ในปี 1930 ที่ประสบความสำเร็จทั้งในอเมริกาและทั่วโลกมาแล้ว The Aviator ของผู้กำกับมาร์ติน สกอร์เซซีที่ได้ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอมารับบทเป็นฮาวเวิร์ดจึงเป็นการนำเสนอเรื่องราวของมหาเศรษฐีคนนี้ออกมาในช่วงเวลาต่างๆได้อย่างน่าสนใจโดยแท้จริง ทั้งชีวิตที่ผาดโผนในเรื่องของการทำงานแบบเต็มที่ การปาร์ตี้กับสาวๆอย่างสุดเหวี่ยง รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ในฝันที่ผู้ชายทั้งโลกต้องการ แต่เรื่องราวในภาพยนตร์ที่ลีโอนาร์โดต้องถ่ายทอดออกมา ก็ไม่ได้มีแต่แง่มุมสนุกๆเท่านั้น เพราะเขาจะต้องรับบทเป็นฮาวเวิร์ดในช่วงที่ย่ำแย่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เขามีปัญหาสุขภาพ และความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเข้าสังคม จนทำให้ชายคนนี้ต้องเจอกับบททดสอบครั้งสำคัญในชีวิต นี่จึงถือว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายลีโอนาร์โด ดิแคปริโอในช่วงที่ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงสายล่ารางวัลระดับหนึ่ง แถมมันยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาต่อยอดมาประสบความสำเร็จได้แบบทุกวันนี้อีกต่างหาก
Only one trip buys us cheap.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของนักแสดงที่รับบทเป็นคนดังในชีวิตจริง ซึ่งเราจะนำเสนอใน part นี้ออกมาเป็น part ที่ 3 แล้ว และนี่ยังเป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของนักแสดงที่ได้รับบทบาทแบบนี้เท่านั้น เนื่องจากภาพยนตร์ที่เลือกจะนำเสนอเรื่องราวจากคนดังจริง ๆ ยังถูกผลิตออกมาแทบจะทุกปีอยู่เรื่อยๆ และในอนาคตเราจะค่อยๆทยอยนำเสนอออกมาเพิ่มเติมแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีนักแสดงคนไหน ที่เคยรับบทเป็นคนดังในชีวิตจริง แล้วน่าประทับใจ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ